ณธีภัสร์ชื่อโผล่เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ก้าวไกลทั้งที่แถลงลาออกเซ่นเมาแล้วขับเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับหรือว่าเมื่อวานนี้เองผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานว่าบรรยากาศการรายงานตัวของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับชุดที่ ยี่สิบหก หลังคณะกรรมการเลือกตั้งรับรองผลการเลือกตั้งสสครบจำนวน ห้าร้อย คนเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาโดยพบว่าสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้จัดทำนิทรรศการบริเวณห้องโถงชั้น บี หนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่รับรายงานตัวสสโดยแสดงผลงานสภาชุดที่ ยี่สิบห้า ผลงานของกรรมาธิการคณะต่างๆรวมถึงภาพและรายชื่อของสสที่กกต.รับรองผลการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้ง ห้าร้อย คนแบ่งเป็นสสเขต สี่ร้อย เขต แยกตามภาค และสสบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คน แยกตามพรรคการเมือง ทั้งนี้นะครับ เป็นที่น่าสังเกตว่าในป้ายนิทรรศการดังกล่าว มีชื่อนางสาวณธีภัสร์ กุลเศรษฐสิทธิ์ เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ครับ เจ้าตัวนะครับ ได้มีการแถลงขอลาออกจากสสบัญชีรายชื่อ เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา เพื่อแสดงความรับผิดชอบจากกรณีนะครับที่เจ้าตัวถูกดำเนินคดีข้อหาเมาแล้วขับ ซึ่งศาลนะครับก็ได้มีคำสั่งให้จำคุก สอง เดือน ปรับ สี่พัน บาท แต่ก็ให้มีการรอลงอาญาไว้ก่อน จากการตรวจสอบเรื่องดังกล่าวนะครับ พบว่าข้าราชการระดับสูงของสภา ซึ่งรับผิดชอบจัดทำส่วนของนิทรรศการได้มีการระบุว่าเหตุที่ยังมีชื่อของนางสาวณธีภัสร์นะครับก็เป็นเพราะเป็นไปตามเอกสารที่สภาได้รับจากกกต.ส่วนกรณีที่นางสาวณธีภัสร์แถลงลาออกก่อนกกต.รับรองผลนั้น ตามขั้นตอนทางกฎหมายแล้วไม่ถือว่ามีผลใดๆ เพราะตามรัฐธรรมนูญไม่เปิดช่องให้หัวหน้าพรรคถอดชื่อว่าที่สสบัญชีรายชื่อหลังเลือกตั้งและอยู่ในช่วงที่กกต.รับรองผลเลือกตั้ง นอกจากนี้นะครับตามกฎหมายแล้วการประสงค์จะลาออกของนางสาวณธีภัสร์จะมีผลต่อเมื่อลาออกหลังจากเข้าร่วมการประชุมสภานัดแรกที่กำหนดให้สสกล่าวคำปฏิญาณต่อที่ประชุมสภาก่อน แต่ในกรณีเลื่อนลำดับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลขึ้นมาแทนนั้นอาจจำเป็นต้องรอให้เลือกประธานสภาหรือโปรดเกล้าประธานสภาเสร็จสิ้นก่อน เนื่องจากประธานสภาต้องเป็นผู้แจ้งเรื่องไปยังกกต.ถึงการลาออกของสสหรือการเลื่อนผู้อยู่ในบัญชีรายชื่อลำดับถัดไปขึ้นมาแทน ทั้งนี้นะครับเมื่อผู้สื่อข่าวได้มีการสอบถามทีมงานพรรคก้าวไกลนะครับก็ได้คำตอบเช่นเดียวกันว่าคาดว่าใน สามถึงสี่ วันนี้จะมีข้อสรุปเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับเพราะขณะนี้ปัญหาทางเทคนิคของกฎหมายที่ทำให้ประกาศลาออกของนางสาวณธีภัสร์เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมนั้นยังไม่มีผลตามกฎหมาย ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับการถอดชื่อสสบัญชีรายชื่อของพรรคนั้นตามข้อบังคับพรรคไม่สามารถทำได้เพราะเป็นกรณีการขับให้พ้นจากสมาชิกพรรค